วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้าย
น้องฉีกขาปากตามมาเลยเนาะ ดูเรื่อง
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนัง
ไม่พี่ ไม่ได้น้องเรื่องตังค์เรื่องเล็กเรื่องเต่าเนี่ยเต๊ะตามไม่ทัน
สือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนฉันทรมาน เรากับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
เฮ้ยพี่มาทำอะไรเนี่ย
เรียนนี่เว้ยแล้วมึงมาทำอะไร ตามสาวมาใช่ไหมคนไหนวะ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ ที่สองเนี่ยใช่ปะ ชื่ออะไรวะ
เออชื่อนุ่น
เรียนอะไรวะ
เรียนสายสังคม
คนจีบเยอะวะ
ถ้าลงได้ก็24อ่ะ
24ที่ลงด้วยวะ
ไม่เว้ยหน้ากูกี่ไปก็แพ้เปล่า
ทำไงดีวะ
ๆมีวิธีเดียวเว้ย
ทำไง
หยิบดิวะ
ตัดไปดิรู้เรื่องไงงั้นเลย
อันนี้คือห้องคอมพิวเตอร์
เออ
มีคอมพิวเตอร์มากมาย
อืม
ให้นักเรียนใช้กันได้ทั่วถึง
ทำ
และห้องนี้แหละที่นุ่นเรียน
ใช่เหรอ
ห้องสมุดเว้ย นุ่นชอบมานั่งอ่านหนังสือที่นี่เป็นประจำทั้งเงียบทั้งสงบ
นี่ห้องสมุดเหรอ ทำไมมีแต่หนังสือวะ
ตลกมากเหรอ โลหะเว้ยมึงพอรู้จักใช่ไหม
อร่อยปะวะ
อร่อยดิทั้งสะอาดทั้งอร่อยกูมั่นใจเลยนะเว้ยแถวโรงเรียนเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวที่อร่อย แล้วกูมีเคล็ดลับที่จะมึงจะชนะทั้ง23คนได้
ยังไงวะ
ก็โต๊ะนี้ไงโต๊ะที่นุ่นชอบไปนั่งที่นี่เป็นประจำห้องประชุมดาวเรืองเพิ่งปรับปรุงใหม่ ใช้สำหรับทำกิจกรรมมากมาย
เหรอ
ก่อนที่จะเป็นกีฬาสีห้องนี้เป็นห้องซ้อมชีลีเดอร์
แล้วนุ่นสองห้องนี้เหรอ
ซ้อมแต่ถ้ามึง อยากดูนุ่นเต้นห้องนี้แหละ
ใช่เหรอ
อ้าวอุ้มมาทำอะไรนี่
มาหาที่เรียนใหม่อะดิ
บอลนี่อุ้มอุ้มส่วนนี้บอลเพิ่งเข้ามาเราเอง
สวัสดีค่ะชื่ออุ้มนะ
พี่บอล
แล้วที่เก่าไม่ work เหรอ
โหไม่ work เลยอะเวลาเดินเป็นภาพทีนะตากแดดดูดิผิวจะเป็นสีเดียวกันอยู่แล้วเนี่ย
นี่ก็ข้าวเลยวะ
บอลพอถ่ายรูปให้ดิจะเอาไปอวดเพื่อนอะว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
ได้
เอาได้เลยถ่ายให้
ตาค้างแล้ว
ไปคิดกันหน่อย3 2 1
พี่ใช่ไหมผมหลับตาพี่
ได้ ไปคิดกันหน่อย3 2 1
แต่มันนั่น
โหที่นี่เน็ตเร็วเวอร์อะ
นี่เอางี้ไปคุยกันที่ห้องดีกว่าจะได้คุยเรื่องระหว่างเรียนด้วย นี่คือชุดคู่มือโรงเรียนและชุดที่ให้ลองใส่เป็นไงบ้าง
ก็สวยดีนะใส่สบายดีอะ
ไปเซเว่นก่อนนะเดี๋ยวซื้ออะไรมาฝาก
ดูมาก็หลายที่แล้วอะไม่ถูกใจสักที่เลยบอลว่าที่นี่ดีไหม
บอลว่าที่นี่ก็สวยดีนะ
อืมเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านอุ้มด้วย ร้อนนะ
พัดลมไม่ค่อยเย็นเลยนะ
ขอคู่มือหน่อยนะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ไอ้บอลเป็นอะไรหมูวะ ลุงบอกว่าอยู่ดีมันก็วิ่งออกจากห้องเลย
โอ้แม่งไม่ไหวว่ะไออาเบียดไออาเบียดของจะขึ้นเอา
เฮ้ยมึงบ้าเปล่า
ไม่บ้า
ไปไปกินข้าวกัน
โอเค
ไอ้ตัดสินใจกันได้แล้วหรือยัง เอางี้ไหมถามคนที่เพิ่งเรียนดูดีกว่า
แล้วนุ่นว่าไงบ้างเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง
เรื่องการเรียนก็ดีกิจกรรมก็มาไม่ขาดสายไปถึงที่ชอบ
ถ้าอย่างนี้จบไปจะเข้ามหาลัยดังๆได้ไหมอ่ะ
แหมจะเข้ามหาลัยดังๆคือที่นี่สอนให้ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู ทำเกรดดีๆแค่นี้ก็เข้ามหาลัยได้แล้วและที่สำคัญต้องเป็นคนดีของสังคมด้วย
อุ้มตัดสินใจแล้วแหละว่าอุ้มจะเรียนที่นี่
บอล
กูเหรอ
มาสิจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จะได้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วย
แหมนุ่นระวังรุ่นน้องปีนเกลียวนะ
บ้า
ขอน้องพี่จงมีคติพจน์ว่า เรื่องปราชญ์วิชาจัญญาสูงส่งดีงามตั้งมั่นจิตใจ ไม่ไปในสิ่งเลวทรามมุ่งเพียรพยายามทำตามทางดี
ขอน้องพี่จงมีคติพจน์ว่า
เรื่องปราชญ์วิชา จัญญาสูงส่งดีงาม ตั้งมั่นจิตใจ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบอลครับ
เป็นเด็กใหม่เหรอ
เด็กใหม่ครับ
มีเฟซปะ
มีครับผม
ขอเฟซหน่อยดิ
ได้
ขอด้วยดิ
ลอง
ไม่ไปในสิ่งเลวทรามมุ่งเพียรพยายามทำตามทางดี
ขอน้องพี่จงมีคติพจน์ว่าเรื่องปราชญ์วิชาจัญญาสูงส่งดีงามตั้งมั่นจิตใจ ไม่ไปในสิ่งเลวทรามมุ่งเพียรพยายามทำตามทางดี
ชมพูฟ้า
ลูกชมพูฟ้า เรามาร่วมสามัคคี รักชาติศาสน์ภักดีกษัตริย์สถาบัน ขอบจิต กำดี น้องที่ยึดไว้มีธรรมรวมจิตใจกันสายธรรมจันทร์จากวัฒนา รวมจิตใจกันสายธรรมจันทร์จากวัฒนา